เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆเนาะฝากไว้ด้วย ปฏิสัมพันธ์กัน เจอหน้ากันแล้วนี่นะเพื่อนๆพบกันอีกเช่นเคย สังเกตดูหลายๆอย่าง แต่ก็เป็นการสังเกตนะเพื่อนๆโปรไฟล์แต่ละโปรไฟล์นะ เพื่อนมาหน้าฟีด มีเพื่อนคนหนึ่งนะ โอ้ ได้ตั้ง 4-5,000 เหรียญโอ้ดีใจกับเขานะโอ้เขาเก่งจริงๆเลยเราช่องเล็กๆก็ให้กำลังใจกันเนาะช่วยเหลือกัน ปฏิสัมพันธ์กันเหมือนเดิมมาแหละ แต่ถ้าเป้าหมายเหรอ เป้าหมายก็ทำคลิปทำคอนเทนต์ให้ดีที่สุด แต่มันอยู่ในห้วงเวลา อยู่ที่แนวคิดว่าจะทำยังไงให้มันผิดแปลกแตกต่างจากคนอื่นนี่แหละ ก็คิดเยอะหน่อย <laughs> เนาะแต่ถ้ายังไม่ดัง AI ยังไม่ดันทำต่อไปเพื่อนๆ อย่างสม่ำเสมอนะเพราะเราเดินมาไกลแล้ว เดินมานานแล้ว เดินมาก็1 ปีบางคนนะ2 ปี บางคน2 ปีเขาประสบความสำเร็จอ่ะแปลก็ดีเนาะบางคน1 ปีบางคน6 เดือน ประสบความสำเร็จ สุดยอดมากๆเลยดีใจกับเขานะ เราก็รอเหมือนกันนะ <laughs> ถ้ามันยังไม่ดังก็ไม่เป็นไรนะ มันไม่ปังก็ไม่เป็นไร ก็ทุกอย่างเพื่อนๆ อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่คอนเทนต์ของเรา เพราะว่าถ้าคอนเทนต์ของเราคงไม่ดีมั้งนะ คงไม่ดีอ่ะ ผมเองนะ ผมคิดเอาเองนะ ส่วนตัวนะ เนื้อหาคงไม่ดีมั้งอะไรเงี้ยก็ทำหน้าที่ต่อไปคิดอย่างนั้นนะ ก็มันไม่หนักหรอกเพื่อนๆ แค่ลงคลิปทำคอนเทนต์อ่ะนะ แต่ทำให้มันปังเนี่ยมันคิดเยอะนะ การได้เครื่องมือมานี่โอเคดีใจ แต่การได้ผลิตมาเป็นเงินเป็นเซนเป็นเหรียญเนี่ย มันก็ต้องพยายามพอสมควรนะเพื่อนๆนะ เป็นกำลังใจกันนะ ก็ลงภาพนิ่งไป ข้อความคลิปยาวคลิปสั้นคลิปเรียวนะไลฟ์สดบ้างยันตัวตนบ้างอะไรบ้างเนาะเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนโชคดีนะ ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยสวัสดีครับ บ๊ายบาย